สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ ย่าหนิงก็จะเข้าครัวแล้วนะคะ หลังจากที่ไป รดต้นไม้นะคะ เสร็จพอดีฝนตกนะคะ ค่ะ ตอนนี้ฝนกำลังเริ่มตกแรงแล้วนะคะ ก็ไปรดต้นไม้เสร็จพอดีนะคะ ฝนตกลงมาใส่ก็ดีนะคะ มันจะได้ชุ่มกว่าเดิมนะคะ แล้วทางด้านศาลาก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เช็ดถูเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ด้านศาลา น้ำพระพรหมก็เปลี่ยนแล้วนะคะ ก็เสร็จพอดีนะคะ ก็ดูเวลาก็ 11 โมงกว่านะคะ ทีนี้ก็หิวข้าวแล้วค่ะ ก็จะมาทำนึ่งข้าวนะคะ นึ่งข้าวล้างถ้วยชามนะคะ สุดท้ายก็นึ่งข้าวกันกินก่อนนะคะ 2 คนนะคะ เอาข้าวขมิ้น เดี๋ยวจะนึ่งข้าวก่อนนะคะ ข้าวแล้วก็จะล้างถ้วยชาม ฝนตก ฝน โอ้ย เปียกแล้ว ฝนแล้ว ฝนตก ฝนตกแล้วค่ะ โอ้ยฝนตกฝนตก ใส่น้ำเยอะเกินไป ฝนตกผ้าเย็นใส่นอกนะคะ แห้ง ฝนตกแล้ว เออนึ่งข้าวก่อน
ถ้าได้หนึ่งเขาบอก
นึ่งข้าวก่อน11 โมงแล้วพ่อได้นึ่งข้าวส้มสิเที่ยง
ถ้าจะเมื่อยสิถ้าจะเฮ็ดเวียก
เรียก เรียกกำลังสิบ่แล้ว
เวียกหลายโพดเมื่อบานที่จากกันเด้อ
ให้เรียกแล้วซะก่อนฮะ
เมื่อบานเป็นเมียนของมาเด้อ
เออ
เครื่องใส่ไฟฟ้าก็จะตากฝน
ห่อเอาไหม
ทำไมล่ะ
เออ
เครื่องใส่อุ้ยโอ้คอนอีกตัว เครื่องเตือนภัย
เอา เอาอยู่
ของผู้เขาเป็นข้าว
อืม
เพราะว่าเขาว่าจะใส่ ที่ส่วน จะเอานมผงเมื่อเด้อ
เออ
หน่อยข่อยเอามาแตะมือขึ้นน่ะ
เออ
มาแตะมือปุ๊บ
มีหลาย2 คนกินซื้อซ้ำนี้ก็พอ
ตั้งดำมาเด้
เออตั้งดำที่โลตั้งดำมากินก็ตั้งใส่
น้องเมฆไประบอก
ยังอยู่เมฆก็อยู่
น้องโอไปเบิ้งลุงบ่
เออ
โอ้เสียงพูดตาตาบ่ กิน เมื่อย
ทางทีมทางลุงฝนตกหรือเปล่าเนาะ
อืม
ตกไหม
มันจะตก3 ถึง 12
นั่นแหละจะตกไหมทางนู้นต้องตกทั่วใช่ไหม
หลายจังหวัด
อ๋อ ที่นครพนมก็ตก
ค่อยถึงบอกค่อยถึงไม่มาลดน้ำต้นไม้ไงเมื่อเช้าเนี่ย
โอ้ย
ก็รู้ว่าฝนจะตก
ค่อยไม่ต้องเสี่ยงฝนตกไม่ตกก็ต้องลดไว้ก่อนเลยมีรถมีไงเกิดมันไม่ตกถ้ามันตกเราก็สบายไปเลยพรุ่งนี้เราก็สบาย
อืม อืม เพื่อ
สบาย
ทานตะวันป้าแตนน่ะเกิดแน่ๆรอบนี้
เออโอ้ยฝนช่วยเหลือ
ที่ทุ่งนาเนาะ
เออคิดว่าจะไปลดอยู่นะคิดว่านึ่งข้าวสุกจะไปลดพอดีไอ้
บ่มเม็ดทานตะวันเหรอ
ป้าอันนี้บอกว่าปั๊มที่น้ำมันหมด
อืม
ก็เลยพักให้โอ้ไปให้เมฆไปทำ ปั๊มก่อน
อืม เมื่อวานก็ลดไม่เสร็จ
ปั๊มที่น้ำก่อนอืม
อืมเอานั่นออกมาเอาดำๆเขียวๆอืม
นี่ค่ะ อะไร เอาเขียวเขียว โอ้ย
ออกไม่เป็นจริง
นี่ค่ะ เอาออก
ออกไม่เป็นหรอ
แล้ว เอาออกเป็น เดี๋ยว เอาพริกเข้ามาก่อน พริกนี่เดี๋ยวตำพริกป้าไทยบ้านคั่วไว้
อืม
โอ้เดี๋ยว
เป็นตาออกยากอย่างนี้
ต้องเดี๋ยว เออพันไม่ยากหรอกเดี๋ยวออกได้ อ่ะนี่ค่ะ
ไม่มีเหล็กบัด
ตอนนี้นึ่งข้าวกินนะคะกินกับแกงหน่อไม้นะคะ
หมอผู้เขาคอยอยัดเปียกไฟเด้อเปียกน้ำเด้อ
นี่ป้าคำใสเอาแกงหน่อไม้มาให้ โอ้โห แกงใส่ปลาแห้ง
แก
โอ้โห เต็มหม้อเลยกิน 2 คนนะคะ
อืม แกยิ่งเป็นห่วงย่านางนี่หายากกว่าติ
กับป้าฮันนี่ ใช่ เดี๋ยวก็ทอดไข่กินด้วยนะคะ แกงหน่อไม้แล้วก็ทอดไข่นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
แล้วก็นอนเฝ้านาเพราะฝนตก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ใช่นะอยู่กับหนูนาด้วย แล้วก็นอนเฝ้านานะคะ ค่ะ นอนเฝ้านาเลย วันนี้ฝนตก FC
อืม
นอนเฝ้านู่นแหละลานปู่นู่นแหละเผื่อ FC มา
อืม
บางทีฝนตก FC ก็มานะ
อืม
เขาก็มาตั้งใจมาอยู่แล้วเนาะ
อืม
เขาก็ต้องได้มา ค่ะ ธูปพวกเราก็เก็บเรียบร้อยแล้วแหละ
อืม
กลัวเปียกฝนนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ